ช็อกวงการ นักแสดงสาวดาวรุ่งจบชีวิตตัวเองกลางกองถ่าย อีกข่าวช็อกสะเทือนวงการบันเทิงบอลลีวูด เมื่อล่าสุดมีรายงานว่าทูนิชาชามานักแสดงสาววัย 20 ปี ถูกพบเป็นศพในกองถ่ายซีรีส์ทีวีเรื่อง อาลีบาบา ดัสตันอีคาบู ของโซนี่ SAB โดยทางทีมงานระบุว่าทูนิชาชามาได้ขอไปเข้าห้องน้ำแต่เป็นที่ผิดสังเกตหลังหายไปนานจึงได้ไปเรียก สุดท้ายจึงมีการพักประตูเข้าไปและพบว่าเธอหมดสติอยู่ข้างใน จากนั้นทีมงานจึงรีบนำเธอส่งโรงพยาบาลทันที แต่ภายหลังได้รับการยืนยันว่าเธอเสียชีวิต พวกเขาคิดว่าการตายของเธอเป็นการฆ่าตัวตาย ด้านตำรวจในที่เกิดเหตุบอกว่าพวกเขายังคงสืบสวนทุกซอกทุกมุม ในขณะเดียวกันแม่ของทูนิชาชามาได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อตำรวจเพื่อกล่าวหาว่านักแสดงหนุ่มชีซาน ข่านเป็นคนทำให้ทูนิชาฆ่าตัวตาย ชามาและข่านมีความสัมพันธ์กัน พวกเขาเลิกกันเมื่อ 15 วันก่อน หลังจากนั้นเธอก็เสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายในฉากการแสดงของเธอ เจดาฟกล่าวในงานแถลงข่าว ร่างของทูนิชาชามาถูกนำส่งโรงพยาบาลเจเจในเมืองแนเขาเมื่อเวลาประมาณ 1:30 น.ของวันอาทิตย์ โดยได้ทำการชันสูตรพลิกศพตำรวจวลิตกล่าวว่ารายงานการชันสูตรพลิกศพของนักแสดงระบุว่าการแขวนคอเป็นสาเหตุการตายพิธีสุดท้ายของทูนิชาจะมีขึ้นในวันที่ 27 ธันวาคมในย่านถนนมิราของมุมไบ